ครับมาดูรถคันนี้กันนะครับ คันนี้เรียกได้ว่าเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มประเภทของรถคลาสสิกรถ เรโทรนะครับรถ เขาเรียกรถเก่าที่มีการตกแต่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ตั้งแต่ยุค 60 70 80 นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพสวยงาม โดดเด่นดูแล มาอย่างดีนะครับ สีสันตัวทรงรูปร่างนะครับ การตกแต่งทั้งหลาย ก็ เป็นที่น่าชื่นชมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้ที่รักรถสไตล์นี้นะครับ ก็สนใจยังไงก็ติดต่อหาเจ้าของเขาได้นะครับ มีรายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอนี่แหละครับ ก็ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับ ครับมาดูรถคันนี้กันนะครับ คันนี้เรียกได้ว่าเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มประเภทของรถคลาสสิกรถ เรโทรนะครับรถ เขาเรียกรถเก่าที่มีการตกแต่ง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ตั้งแต่ยุค 60 70 80 นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพสวยงาม โดดเด่นดูแล มาอย่างดีนะครับ สีสันตัวทรงรูปร่างนะครับ การตกแต่งทั้งหลาย ก็ เป็นที่น่า